ต้อนรับเข้าสู่เจ๊อีฟโนหนึ่งวันนี้เดี๋ยวเราไปส่งรถบรรทุกกันค่ะไอ้ไม่ใช่ <laughs> วันนี้นะคะเราส่งรถให้นะคะกับพนักงานขับรถรถบรรทุกค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูรถคันที่มาส่งเลยค่ะ คันนี้เลยนี่ อันนี้เขาตั้งใจซื้อให้แฟนใช้ด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวเองก็คงจะขับไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าสังเกตดูหลายๆคนที่ขับรถบรรทุกนะพอมาขับรถเล็กก็จะบอกเหมือนกันคล้ายๆกันว่าขับไม่ถนัดรู้สึกว่าจะขับไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นมิราจนะคะมิราจตัวเริ่มต้นเลยนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าให้มาครบคันมากๆเลยนะคะไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำอยู่ตรงนี้หมดเลยกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้ให้มาแล้วนะคะตัดกับโครเมียมด้วยนะคะล้อแม็กค่ะสวยงามมากนะคะภายในนะคะก็มีจอมาให้ด้วยนะคะอย่าคิดว่ามิราจคันเล็กๆจะไม่มีจอนะเธอแต่ว่ากระทัดรัดแน่นอนนะคะนี่คันนี้เป็นห้าประตูค่ะลูกค้าค่ะด้านหลังนะคะเขาก็มีที่เก็บสัมภาระมาให้แบบนี้ค่ะพร้อมกับตัวกันนะคะกันไว้สำหรับอะไรนะพี่เบสกันสายตามองใช่ไหมกันคนมามองอ่าเพื่อเรามีของมีค่าใช่ไหมพอคนไปมามองปุ๊บมันอยากได้มันก็จะทุบกระจกเรานะคะเขาก็เลยให้ตัวนี้มาสำหรับกันมองเห็นเนาะตัวนี้หรือว่ากันกลิ่นก็ได้นะเวลาเราซื้อของพวกอาหารขึ้นรถเราไว้ตรงนี้ตัวนี้ก็จะช่วยกันกลิ่นได้ดีเหมือนกันเลยนะคะนี่คันนี้ค่ะใครอยากได้นะคะราคาดาวเริ่มต้นไม่แพงเลยแค่ หมื่นเก้าพัน ก็ออกรถได้แล้วนะคะลูกค้าค่ะเราแถมให้ครบจัดเต็มแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะอยู่ที่ไหนก็ออกได้นะคะเดี๋ยววันนี้พีต้องขึ้นไปส่งเจ้าคันโน้นที่เชียงรายต่ออ่าเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูกันว่าเราสี่คนจะไปกันยังไงนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย